รายการธรรมะชื่นบานวันนี้พบกับหัวข้อสนทนาธรรมที่ว่า ทำอย่างไรไม่ให้ขี้ระแวง ในทาง พุทธศาสนา จิตขี้ระแวงเนี่ย มันคืออะไรคะ
ถ้าเกิดเราแปลเป็นไทยง่ายคือเป็นความผิดปกติของจิตนะฮะเป็นจิตในด้านอกุศลจิตด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
จริงๆภาษาพระเรียกว่าสอนให้ระวัง แต่ไม่ใช่ระแวงระวังก็คือก็ต้องหูตาไวขับรถต้องระวังก็คือหูตาต้องไวซ้ายขวาหน้าหลังใช่ไหมแต่ระแวงคือใจมันคิดไปก่อน
ค่ะ
ย้ำว่าประโยคที่พระเจ้าสอนว่าใจทุกอย่างนี่เป็นใหญ่ ใจเราถ้าเกิดว่าใจเรามันดีทุกอย่างชีวิตเราก็ดีอ่ะขนาดวงการทั่วๆไปก็บอกว่าให้คิดบวกเข้าไว้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดคิดลบชีวิตมันก็ติดลบแน่นอนคิดว่าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้การที่พระให้ฝึกสมาธิให้เดินจงกรมสังเกตไหมทำไมต้องไปจับที่เท้าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอทำไมต้องยุบหนอพองหนอ
ค่ะ
เราอยู่กับอดีตมากเกินในบางครั้ง เราไปอนาคตมากเกินไปในบางหนแต่ปัจจุบันเราลืม
ค่ะ
ทุกอย่างปัจจุบันสำคัญกว่าใคร
พบกันในรายการธรรมะชื่นบานทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลข10ค่ะ